ผมต้องอยากเจอผีด้วยในวันฮาโลวีนเลยผมต้องเลือกเจอผีเอาละผีอะไรอะผมอยากเจอซอมบี้
อะ
ผมอยากเจอซอมบี้
ทำไมอ่ะ
มันเป็นความฝันวัยเด็กนะที่จะให้คนแบบติดเชื้อทั้งโลกแล้วเราเอาตัวรอด มันน่าสนุกเหมือนกันนะ แต่ว่าพอมาเทียบกับความเป็นจริงแล้วเราอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อแหละเราคนที่อยู่รอดเป็นคนอื่น
ผมเหรอผีอะไร
ผีโพงไหม เราดูชอบกับอะไรแบบนี้
ผีโพงฮะก็ ไปเจอกันได้ที่ภาพผีบอกไง เราเป็นใครอะแล้วออกมาจากผ้านั้นได้ไงอะ Netflix
โอเค
ก็ไปชมกันได้อะ
ก็ฝากไว้ด้วยครับผลงานคู่หรือผลงานเพลงอะไรก็ติดตามส่วนที่ใกล้ที่สุดก็จะมีนี่แหละเปิดตัวได้แล้วปล่อยไปแล้วแล้วก็
นี่แหละครับ
แฟนมิตคู่ถ้าไม่อยากใช้คำว่าแฟนคอนคู่คอนเสิร์ตคู่ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ผลงานเก่าๆก็สามารถกลับไปเสพกันได้นะฮะยังอย่าเพิ่งลืมพวกเราไป